สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะแนะนำหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการเทรดนะคะ ตัวที่หนึ่ง อี ที ซี ต้าน สามจุดห้าศูนย์ โชว์เป็นหุ้นต้นเทรนนะคะ ต้าน หนึ่งจุดสองศูนย์ ค่ะ เพื่อนๆทำการบ้านต่อได้นะคะ ต่อไปก็อามานัทนะคะ อยู่แนวรับนะคะ ห้าจุดห้าศูนย์ ถึง ห้าจุดหกศูนย์ กำลังลงมาอยู่แนวรับใกล้ๆแล้วนะคะ เอ เอ วี ต้าน สามจุดสี่ศูนย์ นะคะ อันนี้ก็กำลังทำ all time high รอบใหม่ค่ะ หุ้นต้นเทรนนะคะ จี พี ไอ ขายได้ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ค่ะ ทุกอันต้องทำการบ้านนะคะ เอ็ม วี พี ต้าน หก บาทนะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องทำการบ้านต่อในหุ้นทุกตัวนะคะ โชคดีในการเทรดทุกๆท่านนะคะ การเดาหุ้นก็เหมือนหมอดูค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะโดเนทได้นะคะ ถ้าหุ้นที่โพสต์ไปกำไรมากกว่า ห้าร้อย บาท เพื่อเป็นเงินค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่า Wi-Fi ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค่าหาหุ้นด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยค่ะ ที่รับฟังรับชมขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆ ถ้าจะเปิดพอร์ตหรือจะเรียนเทรดเบื้องต้นก็สามารถติดต่อได้นะคะ สำหรับคนที่ไร้พื้นฐานการเทรดค่ะ ข้าเจ้าก็ไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดจะไปสอนคนที่เทรดเป็นอยู่แล้วนะคะ สอนได้แค่คนที่ยังไม่เคยเทรดแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยสุขสมหวังในทุกสิ่ง ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ สุขกายสุขใจนะคะ ทุกๆท่าน
I put on for my city, they know I always. I put on for my city, they know I always.